ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่าน ท่านทั้งหลายก็คงจะเคยได้ยินว่า คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก อันนี้เป็นความจริง นะไม่ว่าใครก็แล้วแต่ แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาของพวกเรา สร้างความดี มามากมาย พระองค์ก็ยัง ถูกนินทา แม้แต่องค์พระปฏิมา ที่สร้างตามที่ต่างๆ ก็ยังถูก คนนินทา และประสาอะไรกับพวกเรา นะ คนที่นินทานั้น บางครั้งก็ด้วยความปรารถนาดี แต่บางครั้งด้วยความปรารถนาร้ายแต่ท่านอาจจะแปลกใจ เอ๊ะ ปรารถนาดีอย่างไร คือบางทีเขาเห็นข้อบกพร่องของเราเนี่ย เขาจึงนินทาให้คนที่ เราสนิทเรารู้จัก ผ่านมานะเพื่อที่จะเตือนเรา อย่างนี้ก็ได้ก็เป็นไปได้ และเราจะได้แก้ไข นะข้อที่เขานินทา แต่อาจจะเกิดจากความอิจฉา หรือความหวังร้าย ต้องการใส่ร้ายป้ายสีเราก็มี แต่เราก็ต้องรับฟัง ทั้งผู้ที่ปรารถนาดีและปรารถนาร้าย แต่โดยส่วนมากแล้วคำว่านินทา คือว่าการลับหลังนั้นนะ เป็นการประสงค์ร้ายมากกว่า แต่เราในฐานะ ที่ถูกนินทานั้นนะ เราก็อย่าเพิ่งโกรธ อย่าเพิ่งโมโห เพราะว่าที่เขานินทาบางทีอาจจะจริงก็ได้ หรืออาจจะไม่จริงก็ได้ แล้วเราจะวางตัวอย่างไร แต่ถ้าหากว่าที่เขานินทาเราพิจารณาด้วยสติด้วยปัญญาไม่ได้โกรธไม่ได้โมโห ถ้าพิจารณา ว่าเออที่เขานินทานั้นเป็นจริงเหมือนกันนะ เราต้องขอบคุณเขา ที่เราจะได้ปรับปรุง แก้ไขที่เขานินทาให้มันดีขึ้น แต่ถ้าหากว่าที่เขานินทามันไม่ใช่เรื่องจริงเป็นเรื่องตกแต่ง นะเป็นเรื่องใส่ร้ายป้ายสี เราก็อย่าได้โกรธเขา ให้เรามีสติ ให้ระมัดระวังมากขึ้น ให้นึกถึงเสมอว่า คนที่ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก แต่เมื่อเราได้นินทาเขา อย่าได้ไป ต่อความยาวสาวความยืด อย่าได้ไปเอาคืนนะเพราะหลายคนนะพอ ถูกคนอื่นนินทาแล้วบุคคลที่สามมาพูดให้ฟังก็เกิดความโกรธโมโห เขานินทาเราก็นินทากลับ แต่บางคนหนักกว่านั้นอีกเขานินทาไปปุ๊บเข้าไปเลย นะไปถาม ไปก่อเหตุ ที่จริงเรื่องมันก็น่าจะจบแค่นั้นน่ะ มันก็ไม่จบ เพราะตัวความโกรธความโมโห แต่ถ้าเราถูกเขานินทาพิจารณาอ๋อไม่ต้องต่อล้อต่อเถียง ทำเป็นไม่ได้ยิน หรือภาษาพระท่านเรียกว่าวางอุเบกขา ปล่อยวางไว้ นะ ในสมัยหนึ่ง สมัยก่อนสมัยพระพุทธเจ้านะโลกโซเชียลมันไม่ดังขนาดนี้ ก็มี คน นะที่ด่าพระพุทธเจ้าด้วยนินทาด้วย ปรากฏว่า มีคนจ้างจ้างคนไปด่า สมัยนี้อาจจะเรียกว่าเป็น fake news หรืออะไรประมาณนั้นนะจ้างคนไปด่าพระพุทธเจ้า ปรากฏเลขาของพระพุทธเจ้าบอกว่าพระองค์เนี่ยเขามาด่ามาดินทาพระองค์เนี่ยเราหนีไปที่อื่นเลย เราจะหนีไปเถอะ พระพุทธเจ้าก็ บอกว่าเอ๊ะถ้าเราหนีไปเขาตามไปด่าอีกแล้วมันไม่หนีทั้งชีวิตเหรอ ก็ไม่จำเป็นต้องไปหนี นะ ก็ ปรากฏว่า เพียงเจ็ดวันเท่านั้นแหละ คนที่ ด่าหรือนินทานั่นเหนื่อยแล้วก็หยุดไป นะเพราะฉะนั้น ถามว่าเอ๊ะใครเคยถูกด่าหรือถูกนินทาทั้งเจ็ดวันติดต่อกันอย่างนี้ไม่คงไม่มีนะ แม้แต่การอภิปรายไม่ไว้วางใจเขาก็ด่าด่ากันหรือนินทาหรือว่ากันคอมเมนต์กันเพียงแค่สามสี่วันเท่านั้นแหละ บางครั้งเนี่ยเขานินทาเราเพียงวันเดียว แต่เรา นำคำที่เขานินทานั้นนะมานินทาตัวเอง มาคิด เป็นปี หรือหลายปี เกิดความทุกข์ความเดือดร้อน เพราะฉะนั้นการนินทาเรียกท่านเรียกว่าเป็นธรรมประจำโลก ตรงกันข้ามกับคำสรรเสริญโอ้บางทีคำสรรเสริญหรือคำเยินยอเนี่ยทำให้เราหลงได้เหมือนกัน จริงๆถ้าใครเขาบอกว่าใครอดทนต่อคำนินทาได้นะดีกว่า การ ที่เรายินดีกับ การสรรเสริญหรือการยกย่อง เพราะบางทีการพวกที่ประจบสอพลอนะยกย่องเพื่ออยากอยากจะได้ผลประโยชน์จากเราก็มากมายเราก็อย่าหลงละเลง เมื่อเขาชื่นชมเขาสรรเสริญเรายอเรานะก็คิดพิจารณาถ้าคำที่เขา พูดนั้นเป็นจริงและต้องรักษาความดีนั้นเหมือนเกลือรักษาความเค็ม อย่าได้หลงละเมอเพราะบางคนหลง เพลิดเพลินมัวเมา ในคำเยินยอก็กลายเป็นคนที่ นะเขานองตนเป็นคนโอ้อวดไป นะก็จะทำให้คนบางคนเขาก็จะหมั่นไส้ขึ้นมาเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นเวลาเราได้ยินคำพูดอะไรต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในปัจจุบันนี้ โลกโซเชียลมากมาย บางทีเขาได้ข้อมูลของเราที่ผิดพลาดเขาไปแฉไปอะไรนั่นน่ะ ถ้าเรา ตั้งสติให้ดี เขาว่าเรา เราก็ต้องชี้แจงด้วยคำสุภาพและคำที่ดี อย่าได้ไปสาดโคลนเขาใส่ ถ้าเราสาดโคลนเขาใส่เขาต่างคนก็สาดโคลนเรียกว่าสาวสาวไส้ให้กากิน ทุกคนก็จะเรียกว่าเอาความไม่ดีความบกพร่องของกันและกัน ออกมา ประจานซึ่งกันและกันก็เกิดความเสียหาย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าขอให้เราตั้งสติ ในการนินทาว่าร้าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจุบันนี้ ถ้านินทาต่อหน้าก็ไม่เท่าไหร่ แต่บางทีถ้าไปนินทาลงเฟซ เฟซบ้างลงโซเชียลบ้างมันก็จะขยายไปก็จะทำให้เราความผิด เรียกว่าผิดทั้งใส่ร้ายป้ายสี ผิดทั้ง พรบคอมพิวเตอร์ก็เรียกว่าอาจจะโดนหลายข้อหาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายได้พิจารณาเสมอ นะถ้าหากว่า ท่านบอกว่า คนที่ว่าเรา นะเปรียบเสมือนคนที่ชี้ขุมทรัพย์ ก็คือในกรณีที่เราทำความผิดมีคนคอมเมนต์มีคนมาว่ามานินทาเรานั่นน่ะ เราก็ต้องถือว่าคนนั้นเป็นคนที่ชี้ขุมทรัพย์ ทำไมจึงกล่าวอย่างนี้เพราะว่าถ้าเราผิดจริง เป็นข้อผิดพลาดของเราจริงนะ ถ้าไม่มีคนมาบอกเราไม่ทราบเราไม่ทราบเราก็ทำผิดตรงนั้นอีกแต่พอเราทราบปรับปรุงแก้ไขเราก็ไม่ผิดพลาดในเรื่องนั้นอีก แต่ถ้าหากว่า เรื่องที่เขาว่าเรานั้นไม่จริง เราชี้แจงด้วยคำสุภาพ เราไม่โกรธไม่โมโหเขา เรื่องนี้ทราบไปถึงไหน คนที่เขาทราบเขาก็จะเห็นใจเรา นะเขาก็จะมาเป็นฝ่ายเราแต่ถ้าเขาว่าเราแม้จะเป็นเรื่องจริง เราไปว่าเขาตอบเรียกว่าสงครามน้ำลายเกิดขึ้น ทั้งสองฝ่ายก็จะเสียเพียงแต่ว่าใครจะเสียมากเสียน้อย เพราะฉะนั้น ในโลกของความเป็นจริง คนที่ปรารถนาดีต่อเราก็มี คนที่ปรารถนาร้ายต่อเราก็มี คนที่มีความปรารถนาดีต่อเราเราก็ปรารถนาดีต่อเขาตอบ คนที่ปรารถนาร้ายต่อเรา เราก็ต้องให้อภัยและก็แผ่เมตตาให้เขา นะไม่ได้สร้างสงครามน้ำลายสงครามน้ำหมึก นะสงครามโซเชียล ที่จะ ทำร้ายกัน นะก็ถือว่า ขอให้เรายึดถือว่า นะแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ยังถูกนินทาถูกว่าร้ายแล้วเราล่ะเป็นคนธรรมดา ทำไมจะไม่ถูกว่าร้ายเพียงแต่ว่าเมื่อ เราถูกว่าร้ายถูกนินทาเราก็ต้องชี้แจงด้วยคำที่สุภาพด้วยเหตุด้วยผลและให้อภัยแก่กัน ทำอย่างนี้ เราก็ได้ มิตร มากขึ้นศัตรูก็ไม่เกิดขึ้นแต่ถ้าเรา โต้กลับ ด้วยคำที่ไม่ดีก็เท่ากับว่า เราได้สร้างศัตรูเพิ่มขึ้นอีกไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น การที่จะ ได้ มีสติระลึกถึงตรงนี้ ก็ต้องฝึกหัด ให้นึกถึง เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ที่เป็นข่าวเป็นข่าวต่างๆมากมายว่าคนที่นินทาว่าร้าย แล้วก็ก่อให้เกิดปัญหา นะ ต่อคนอีกจำนวนมากก็เข้าร่วมผสมโรงด้วยเหมือนที่เราได้เห็นข่าว นะดาราบางท่านที่เขามีปัญหากัน แต่ถ้าคนไหนเขามีความอดทน นะพอรู้ว่าเขานินทาตัวเองผิดจริงๆเขาออกมาขอโทษ สังคมให้อภัย และได้รับการต้อนรับ แต่ถ้าหากผิด ไม่ขอโทษยังไม่พอยังเฉยเฉยยังไปแฉกลับ คนนั้น สังคมก็จะไม่ยอมรับเห็นมีหลายกรณี ที่เป็น คนของสาธารณะนะเช่นเป็นดาราเป็นคนที่มีชื่อเสียงพอเขาทำความผิดขึ้นมาเขามาขอโทษเขาขออภัย สังคมให้อภัยเขา ตรงกันข้าม กับคนที่ ทำผิดแล้ว ยังกลบเกลื่อนความผิดของตัวเอง เมื่อสังคมได้รับทราบถึง ความผิดของเขาสังคมก็ไม่ยอมรับเพราะฉะนั้นสังคมให้อภัยกับคนที่ยอมรับความผิด ขอให้เราถือว่าชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนเพียงแต่ว่าผิดพลาดแล้วขออภัยแล้วกลับตัวสังคมก็จะให้อภัยและเราก็จะยืนหยัดอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขตลอดไป